สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ThaiPBS ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ อีกไม่ถึง สิบ ชั่วโมง หรือว่าตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้สายๆ คุณผู้ชมก็จะได้รับรู้เรื่องของการประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีโจ ไบเดนและประธานาธิบดีสี จิ้นผิงแล้วนะคะ ซึ่งจะหารือกันผ่านระบบออนไลน์ค่ะ น่าจะเป็นการนัดพบกันที่ถูกจับตามองมากที่สุดนะคะ ที่จริงโจ ไบเดนเคยพบกับสี จิ้นผิงแล้วในช่วงที่ทั้งสองเป็นรองประธานาธิบดีค่ะ โจ ไบเดนเคยพูดไว้ว่าเคยใช้เวลาคุยกับสี จิ้นผิงนานที่สุดมากกว่าผู้นำประเทศอื่นๆ แต่การพบกันครั้งนี้แม้จะเป็นการพบกันแบบออนไลน์ แต่ว่าถือว่าเป็นการพบกันแบบสองต่อสองครั้งแรกนะคะ ในฐานะที่เป็นประธานาธิบดีทั้งคู่ และก็แบกความคาดหวังไว้มากทีเดียวค่ะ เพราะว่าทั้งจีนและสหรัฐเป็นเศรษฐกิจอันดับใหญ่อันดับหนึ่งและสองของโลกที่กำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้น ทั้งเรื่องการค้าความมั่นคง และบรรยากาศตึงเครียด เรื่องข้อกล่าวหาเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน และสำหรับประธานาธิบดีไบเดนก็อาจจะถือว่าเป็นการประชุมที่สำคัญที่สุด ตั้งแต่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ และช่วง